ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อ
โครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ เนื่องในวโรกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงมีพระชนมายุครบ 90 พรรษา ในปีพ.ศ. 2560 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดทำโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อจำนวน 90 หมู่บ้าน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 ถึงปี พ.ศ. 2560 โดยได้น้อมนำแนวทางตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแบบอย่างในการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม และเพื่อเป็นหมู่บ้านตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นๆต่อไป ทั้งยังตอบสนองนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในเรื่องเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อจัดทำเป็นหมู่บ้านต้นแบบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในหมู่บ้าน ให้มีความเข้มแข็ง พออยู่พอกิน และพึ่งพาตนเองได้ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม พร้อมทั้งให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน จัดทำเป็นหมู่บ้านต้นแบบในพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้ราษฎรที่สนใจ ได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ตลอดจนเผยแพร่แนวทางการดำเนินการ และนำไปขยายผลให้แก่ชุมชนอื่น รวมถึงเพื่อให้ราษฎรได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากการแบ่งประเภทโครงการของสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้แบ่งประเภทของโครงการออกเป็น 8 ประเภท โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้พิจารณาคัดเลือกแนวทางการดำเนินงานโครงการที่อยู่ในความสามารถของหน่วยจำนวน 4 ประเภท ได้แก่ โครงการพัฒนาแหล่งน้ำ โครงการพัฒนาด้านการเกษตร โครงการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม และโครงการพัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพ โดยมอบหมายให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่เข้าดำเนินการในพื้นที่ตำบลเป้าหมายตามขีดความสามารถของหน่วย ซึ่งในปีงบประมาณ 2558 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากำหนดให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 เปลี่ยนพื้นที่เป้าหมายการปฏิบัติงานจากพื้นที่ชายแดนมาปฏิบัติงานในพื้นที่ตอนในของประเทศ หน่วยจึงได้เปลี่ยนพื้นที่จากการปฏิบัติงานจากจังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยกำหนดตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นตำบลเป้าหมาย จากการเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบลพุทธบาทในระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา หน่วยได้น้อมนำหลักการทรงงาน และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแนวทางในการดำเนินงานตามโครงการทั้ง 4 ประเภท ในพื้นที่เป้าหมาย ได้แก่ ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ หน่วยได้ดำเนินการขุดลอกลำน้ำ สร้างฝายชะลอน้ำ วางแผนบริหารจัดการน้ำ และปลูกป่าต้นน้ำร่วมกับชุมชน ด้านการเกษตร หน่วยได้จัดทำโครงการเกษตรผสมผสาน โดยขุดสระเก็บน้ำในไร่นาสวนผสมจำนวน 16 สระ พร้อมโครงการประกอบให้กับราษฎรในพื้นที่เป้าหมาย นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ภายนอกหน่วยจำนวน 2 ศูนย์ ที่บ้านห้วยตูมหมู่ที่ 1 และบ้านมะค่างามหมู่ที่ 19 ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้านสิ่งแวดล้อม หน่วยได้รณรงค์ให้ราษฎร รักษาสิ่งแวดล้อม ดำเนินการปลูกป่าทดแทน ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี และกำหนดแนวทางในการกำจัดขยะชุมชน ร่วมกับประชาชนและส่วนราชการ ด้านการส่งเสริมอาชีพ หน่วยได้ดำเนินการจัดตั้งกลุ่มอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายให้กับราษฎรในพื้นที่เป้าหมายจำนวน 4 โครงการ ได้แก่ ผลิตปุ๋ยชีวภาพ กลุ่มอาชีพผลิตพริกแกง แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และกลุ่มเย็บผ้า จากการปฏิบัติงานตามโครงการทั้ง 4 ด้าน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 ได้พิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านที่จะเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อของกองบัญชาการกองทัพไทย คือบ้านห้วยตูมหมู่ที่ 1 ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเข้าร่วมโครงการประจำปีงบประมาณ 2558 โดยสนับสนุนในประเภทโครงการพัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพ การดำเนินงานโครงการเริ่มจากการสำรวจชุมชน ประชาคม ผู้นำชุมชนและราษฎรประสานส่วนราชการ เก็บรวบรวมข้อมูล ทั้งสภาพภูมิสังคม ปัญหาชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ข้อมูลพื้นฐาน และปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้อง พบว่ามีข้อมูลพื้นฐานของบ้านห้วยตูมดังนี้ พื้นที่ 3,200 ไร่ ประชากร 275 คน 127 ครัวเรือน ราษฎรส่วนใหญ่ในหมู่บ้านประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีพื้นที่การเกษตร 1,600 ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่ทำนา 40 ไร่ ไร่ข้าวโพด 1,360 ไร่ สวนมะขาม 200 ไร่ สภาพปัญหาด้านการเกษตร ราษฎรมีการใช้ปุ๋ยเคมีเป็นจำนวนมาก ทำให้มีต้นทุนในการผลิตสูง มีสารเคมีตกค้างในพื้นที่ทำการเกษตร ผลผลิตที่ได้ไม่มีคุณภาพ นอกจากนี้ในด้านของกลุ่มอาชีพภายในหมู่บ้านยังขาดการส่งเสริมการสนับสนุน หน่วยจึงได้ประสานงานบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ ส่วนราชการท้องถิ่น ส่วนการศึกษาและราษฎรในหมู่บ้าน ดำเนินการต่อยอดกลุ่มผลิตปุ๋ยชีวภาพ และกลุ่มผลิตพริกแกง โดยการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการก่อสร้างสาธารณูปโภค จัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินการ และยังได้สนับสนุนต่อยอดการบริหารจัดการให้กับกลุ่มน้ำยาล้างจาน กลุ่มนวดแผนไทย และกลุ่มจักสานที่บ้านห้วยตูม หมู่ 1 ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยในการดำเนินงาน หน่วยได้น้อมนำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 4 ข้อจาก 23 ข้อ ได้แก่ ภูมิสังคมพึ่งพาตนเอง รู้รักสามัคคี และมีส่วนร่วม รวมทั้งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ได้แก่ พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และความรู้คู่คุณธรรม มาเป็นหลักในการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยชีวภาพบ้านห้วยตูม เดิม ราษฎรบ้านห้วยตูมหมู่ 1 นิยมใช้ปุ๋ยเคมีในการทำการเกษตร ต่อมาเริ่มพบปัญหาในการใช้ปุ๋ยเคมี คือทำให้ต้นทุนการผลิตสูง มีสารเคมีตกค้างมาก ผลผลิตที่ได้ไม่มีคุณภาพ ราษฎรในหมู่บ้านจึงได้รวมตัวประชุมหารือกัน เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาดังกล่าว และจัดตั้งกลุ่มผลิตปุ๋ยน้ำบ้านห้วยตูมหมู่ 1 ขึ้น มีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน 10 คน มีการระดมทุนจำนวน 40,000 บาท โดยเล็งเห็นว่าในพื้นที่มีวัตถุดิบต่างๆ ที่เป็นต้นทุนในการผลิตปุ๋ย ได้แก่เศษอาหารที่ได้จากตลาดสด ซากพืชที่ได้จากการทำเกษตรภายในหมู่บ้าน ลักษณะปุ๋ยที่กลุ่มดำเนินการผลิตคือปุ๋ยน้ำชีวภาพ เป็นการผลิตเพื่อใช้ในชุมชน ขายให้กับสมาชิกในราคาถูก เนื่องด้วยปุ๋ยน้ำชีวภาพยังมีข้อจำกัดในการใช้งาน คือขนย้ายลำบาก มีลักษณะผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสม จึงมีความนิยมใช้น้อย ทางกลุ่มจึงมีแนวความคิดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นแบบปุ๋ยปั้นเม็ดเพื่อสะดวกในการใช้งาน โดยการศึกษาดูงานจากกลุ่มที่ผลิตปุ๋ยแบบปั้นเม็ดในพื้นที่ใกล้เคียง และได้เข้ารับการอบรมวิธีการผลิต จากข้อมูลดังกล่าว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 ได้เข้าดำเนินการสำรวจ ประชาคม หารือแนวทางแก้ไข และให้การสนับสนุน ลานตากปุ๋ยขนาด 9 คูณ 14 เมตร จานปั้นปุ๋ยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เมตรจำนวน 1 เครื่อง เครื่องบดละเอียดจำนวน 1 เครื่อง เครื่องผสมปุ๋ยจำนวน 1 เครื่อง เครื่องพ่นจุลินทรีย์จำนวน 1 เครื่อง และจักรเย็บกระสอบ สถานที่ตั้งโครงการ นายปราโมททองยิ้ม ประธานกลุ่ม ได้ยินยอมให้ใช้พื้นที่ของตนเป็นสถานที่ตั้งกลุ่ม ซึ่งได้อุทิศพื้นที่ให้กลุ่มใช้ในการดำเนินงาน จำนวนสมาชิกและเงินทุนหมุนเวียน มีสมาชิกจำนวน 30 คน มีทุนหมุนเวียนโดยใช้งบประมาณจากทุนเดิมที่เคยผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำจำนวน 50,000 บาท เป้าหมายในการดำเนินการ 1. ขั้นที่ 1 ภายในปีที่ 1 สามารถเพิ่มกำลังการผลิตโดยผลิตปุ๋ยชีวภาพแบบปั้นเม็ดได้ไม่น้อยกว่า 40 ตัน 2. ขั้นที่ 2 ภายในปีที่ 2 สามารถจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนได้ 3. เพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับสมาชิก การดำเนินการที่ผ่านมาหลังจากที่หน่วยได้เสนอโครงการเพื่อของงบประมาณจากกองบัญชาการกองทัพไทยแล้ว จึงดำเนินการก่อสร้างลานตากปุ๋ย จัดหาอุปกรณ์การผลิตและได้ส่งมอบโครงการให้กับกลุ่มเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2557 ทางกลุ่มได้ดำเนินการผลิตปุ๋ยชีวภาพครั้งที่ 1 เป็นจำนวน 2 ตัน ผลผลิตครั้งแรกได้ดำเนินการแจกจ่ายและขายให้กับสมาชิกของกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเดือนมกราคม 2558 องค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทและราษฎรในหมู่บ้านได้สนับสนุนงบประมาณสร้างโรงเรือน ต่อเติมครอบลานปุ๋ยชีวภาพเดิมและขยายพื้นที่ลานตากปุ๋ยเพิ่มขึ้น เพื่อให้เป็นอาคารอเนกประสงค์ใช้สำหรับการเก็บผลิตภัณฑ์ที่บรรจุถุงเรียบร้อยแล้ว และสำหรับการจัดฝึกอบรมอาชีพให้กับราษฎรในหมู่บ้าน เดือนกุมภาพันธ์ 2558 ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอชนแดน ได้จัดให้มีการฝึกอบรมอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงให้กับราษฎรตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจำนวน 100 คน โดยใช้อาคารอเนกประสงค์ที่สร้างขึ้นใหม่ เดือนมีนาคม 2558 อำเภอชนแดน ร่วมกับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอชนแดน ได้จัดให้มีการฝึกอบรมการดำเนินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงการผลิตปุ๋ยอัดเม็ด พลังงานทดแทน และการทำน้ำมันมะพร้าวให้กับราษฎรในพื้นที่จำนวน 100 คน โดยใช้อาคารอเนกประสงค์ที่สร้างขึ้นใหม่ จากการที่มีส่วนร่วมระหว่างส่วนราชการในพื้นที่อำเภอชนแดนกับราษฎรทำให้พื้นที่บริเวณอาคารโรงผลิตปุ๋ยชีวภาพ เป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับฝึกอบรมการส่งเสริมอาชีพในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้กับราษฎรทั่วไป ในอำเภอชนแดนจึงได้มีความคิดใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นศูนย์การเรียนรู้ประจำอำเภอชนแดนเมื่อ 10 มีนาคม 2558 พลเอกวริศ โรจนภักดีรองเสนาธิการทหารได้เข้ามาตรวจเยี่ยมติดตามการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อบ้านห้วยตูมและได้เป็นประธานพิธีเปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านห้วยตูมหมู่ 1 ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมาได้รับการสั่งปุ๋ยชีวภาพจากองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทจำนวน 70 ตัน กลุ่มผลิตปุ๋ยได้ดำเนินการผลิตเรียบร้อยแล้วจำนวน 20 ตัน พร้อมส่งสินค้า และรอการผลิตให้ครบตามจำนวนอีก 50 ตัน เมื่อประมาณต้นเดือนเมษายน ทางศูนย์การเรียนรู้ได้รับการประสานจากส่วนราชการอำเภอชนแดน กศน.ชนแดน และธกส.จะร่วมกันดำเนินการจัดฝึกอบรมให้กับราษฎรในพื้นที่อำเภอชนแดน เกี่ยวกับเรื่องการผลิตการใช้ปุ๋ยชีวภาพ โดยจะดำเนินการฝึกอบรมจำนวน 10 รุ่น รุ่นละ 100 คนในปีงบประมาณ 2558 โดยมีเป้าหมายว่าจะเพิ่มปริมาณการใช้ปุ๋ยชีวภาพทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีให้ได้จำนวน 10% ต่อปี โครงการส่งเสริมอาชีพผลิตพริกแกงบ้านห้วยตูม กลุ่มอาชีพผลิตพริกแกงบ้านห้วยตูม หมู่ 1 ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รวมตัวในปีพ.ศ. 2554 โดยใช้ชื่อแรกเริ่มว่ากลุ่มสตรีบ้านห้วยตูม มีสมาชิกจำนวน 52 คน โดยมีนางพิมลตรา น่วมพรหมเป็นประธานกลุ่ม ดำเนินการผลิตพริกแกงจำหน่ายในตำบลพุทธบาท โดยลงหุ้นกันคนละ 100 บาท เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนของกลุ่ม รวมจำนวน 5,200 บาท และใช้อุปกรณ์การผลิตในครัวเรือนมาดำเนินการ ที่ผ่านมาสามารถผลิตพริกแกงจำหน่ายในพื้นที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด เนื่องจากอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตไม่เหมาะสมต่อกำลังการผลิต มีอายุการใช้งานมายาวนาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 ได้เข้าดำเนินการสำรวจประชาคมสนับสนุน และพิจารณาแล้วเห็นว่าโครงการดังกล่าวมีความเหมาะสม และสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรได้ จึงได้เสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณตามโครงการดังกล่าว คือ เครื่องบดพริกแกงจำนวน 1 เครื่อง ครกหินขนาด 8 นิ้วจำนวน 15 ชุด เครื่องชั่งแบบดิจิตอลจำนวน 1 เครื่อง เครื่องซีลถุงพลาสติกจำนวน 1 เครื่อง ฉากกั้นห้องยาว 11 เมตร สถานที่ตั้งโครงการ วัดห้วยตูมสุทธาวาส บ้านห้วยตูม หมู่ 1 ตำบลพุทธบาท วัดอนุญาตให้ใช้พื้นที่ เป้าหมายในการดำเนินการ 1. ขั้นที่ 1 ภายในปีที่ 1 สามารถเพิ่มกำลังการผลิตพริกแกงได้ไม่น้อยกว่า 400 กิโลกรัมต่อเดือน 2. ขั้นที่ 2 ภายในปีที่ 2 สามารถจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนได้ 3. เพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับสมาชิก การดำเนินการที่ผ่านมาหลังจากที่หน่วยได้ส่งมอบโครงการผลิตพริกแกงให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทเรียบร้อยแล้ว ทางกลุ่มได้เริ่มดำเนินการผลิตพริกแกงเป็นระยะเวลา 4 เดือน เดือนละ 4 ครั้ง ครั้งละ 100 กิโลกรัม ส่งขายภายในพื้นที่ตลาดอำเภอชนแดนและจุดจำหน่ายสินค้าของหมู่บ้าน มีผลผลิตพริกแกงแล้วเสร็จจำนวน 1,600 กิโลกรัม หน่วยได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทและราษฎรบ้านห้วยตูม จัดหาที่ตั้งโครงการใหม่ ซึ่งเป็นที่ดินอุทิศของประธานกลุ่ม นางพิมลตราน่วมพรม โดยใช้สถานที่ผลิตพริกแกงของกลุ่ม และใช้เป็นศูนย์แสดงผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพ โครงการหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อบ้านห้วยตูม โดยอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงอาคาร จากการดำเนินโครงการที่ผ่านมา สามารถแก้ปัญหาของชุมชนได้เป็นอย่างดี ชาวบ้านมีอาชีพเสริม มีรายได้เพิ่มขึ้น และมีความรักความสามัคคี มีความภูมิใจ รู้สึกรักถิ่นฐานบ้านเกิด ลดต้นทุนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพมากขึ้น ชาวบ้านมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำไปปฏิบัติทั้งในระดับครัวเรือนและชุมชน สามารถเป็นตัวอย่างให้ชุมชนใกล้เคียงได้นำไปพัฒนาหมู่บ้านของตนเอง ให้มีความมั่นคง และยั่งยืน
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง